สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องกฤษกายเทียมผู้ชายป้ายเหลือง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหลอนให้ฟังนะครับ เรื่องหลอนเรื่องนี้บอกก่อนเลยว่าผมเพิ่งจะได้เจอมาเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง แต่พอดีวันนี้ครับกลับมาจากขับรถแล้วก็มีเวลาก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลากี่โมงล่ะ 8:07 น.นะครับเพิ่งกลับจากขับรถมา เอาละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือ เหมือนเดิมครับขับรถแอปพลิเคชัน มันจะเจอเหตุการณ์มันก็มักจะเจอตอนที่งานเด้งเข้ามานะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกว่างานเด้งในแต่ละครั้งเนี่ยครั้งไหนเราจะเจอแจ็คพอตบ้าง ครั้งนี้ครับงานเด้งเข้ามาจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาเนี่ยหลังเที่ยงคืนไปแล้วประมาณสักแถวแถวตีหนึ่ง หรือว่าเกือบจะตีสองแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีงานเด้งเข้ามาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ผมก็ขับรถไปเพื่อไปรับคุณลูกค้าซึ่งอยู่ไม่ได้ไกลจากจุดที่งานเด้งสักเท่าไหร่นะครับประมาณสักกิโลกว่า ส่วนระยะทางที่ส่งคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ 6.5 กิโลโดยประมาณนะ แล้วก็ค่าโดยสารจะอยู่ประมาณสัก124 124 บาท ทีนี้ครับตอนที่งานนี้เด้งครับ พอผมขับไปถึงคุณลูกค้าเนี่ย ก็พบว่า สถานที่ตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่สถานที่ที่แบบรกร้างไม่มีผู้คนนะแต่ด้วยความที่มันมืดแล้วอ่ะ ก็เลยเห็นเฉพาะท่านผู้โดยสาร3คนเนี่ย3ท่านเนี้ยนะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมด แต่มันมืดนะตรงนั้นมันไม่ได้มีไฟไม่ได้มีอะไรก็เลยเห็นไม่ชัด แต่ก็เห็นพอรู้ว่าการแต่งตัวใส่เสื้อผ้าเนี่ยก็คือ นักท่องเที่ยวยามราตรีในลักษณะแบบนั้น ผมจอดปุ๊บโดยปกติเวลาผมจอดรถนะครับผมจะจอดเลยคุณลูกค้าขึ้นไปนิดนึงแต่ให้ประตูหลังอะตรงกับคุณลูกค้าคือคุณลูกค้าจะสะดวกในการเปิดประตูหลังแล้วเดินขึ้นรถนั่งได้เลย ผมก็จอดครับ ก็รอ ลูกค้าก็ขึ้นมาเราก็จะเอนตัวนิดเดียวคือจะไม่หันไปมองคุณลูกค้าตรงๆหลักปฏิบัติของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะเหมือนกับมองหางตาไปอะครับ ก็จะเห็นคุณลูกค้าขึ้นรถแล้วก็มี บางท่านก็เดินมาเปิดจากอีกข้างหนึ่งก็คือข้างคนขับบางท่านก็ขึ้นทางข้างคนนั่งนะครับแต่นั่งหลังหมดเลย3คน เสร็จปุ๊บ พอขึ้นรถกันเสร็จปุ๊บเราก็สวัสดีครับ คุณลูกค้าก็ครับ เราก็บอกว่าไปจุดหมายปลายทางที่นี่ที่นี่ใช่ไหมครับ คุณลูกค้าก็ค่ะ โอเค เราก็ออกเดินทางครับ ในระหว่างทางที่ขับมาเนี่ยมันมีความรู้สึก แอบแปลกใจนิดๆก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยจากที่ผมสังเกตถ้าเป็นคุณลูกค้า ผู้หญิงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งลูกค้ากลุ่มที่เป็นผู้ชายล้วนกลุ่มที่เป็นผู้หญิงล้วนแต่ผมมักจะสังเกตว่ากลุ่มคุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงล้วนเนี่ยมักจะคุยกันเก่งกว่าคุณลูกค้าที่เป็นกลุ่มผู้ชายล้วนกลุ่มผู้ชายล้วนมักจะนั่งกันแบบ เงียบๆเป็นส่วนใหญ่ ทีนี้ ที่บอกว่าแปลกนิดหน่อยคือทั้ง3ท่านนี้ครับ ตั้งแต่ขึ้นรถมา ไม่คุยกันเลยแม้แต่คำเดียว ในขณะที่เราขับรถเนี่ยเราก็จะต้องมีการมองกระจกกลางซึ่งกระจกกลางเนี่ยผมจะเป็นคนมองน้อยมากเพราะว่ายิ่งมีคุณลูกค้านั่งอยู่3ท่านเนี่ยเราจะกังวลนะครับว่าเราจะไปสบตาคุณลูกค้าก็จะพยายามจะไม่มองกระจกกลางบ่อยนะ ซึ่งเราก็จะมองกระจกซ้ายขวาเนี่ยมันก็เพียงพอต่อการขับรถให้ปลอดภัยได้ละ ผมก็ ตอนมองกระจกขวาก็โอเคแต่พอตอนมองกระจกซ้ายเนี่ยครับหางตาเราจะเห็นไปที่ข้างหลังผู้โดยสารเนี่ยโดยอัตโนมัติ ตอนที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับจะเข้าเลนเข้าช่องอะไรแบบนี้เราก็จะมองว่ามีรถมาไหมอันตรายไหมเปลี่ยนเลนได้ไหม พอผมมองปุ๊บเฮ้ย ที่เรารู้สึกแปลกคือคุณลูกค้าไม่ใช่แค่ไม่คุยกันอย่างเดียวโดยปกติถ้าไม่คุยกันเนี่ย บุคลิกของคนจะทำอะไรกันครับ เล่นโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ แต่คุณลูกค้าที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย ไม่มีใครเล่นอะไรเลยนั่งกันนิ่งนั่งกันเหมือนกับความรู้สึกคือเหมือนโกรธกันนะ เหมือนไม่พอใจกันอยู่อะแล้วก็เหมือนไม่คุยกันนะครับต่างคนต่างก็นั่งแล้วก็เหมือนมองมาข้างหน้ามองออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยเท่าที่เรามองเห็นในองศาเนาะ เสร็จปุ๊บ เราก็ว่า มันก็มีความแปลกอยู่ทีนี้ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรมากมายนักหรอก จนกระทั่งผมขับรถ มันจะต้องลอดอุโมงค์ครับ ไอ้ทางลอดอุโมงค์เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ขับรถจะเคยสังเกตว่าอุโมงค์มักจะมีไฟสว่าง ยิ่งโดยเฉพาะบางอุโมงค์เนี่ย จะเปิดไฟแบบสว่างค่อนข้างเยอะเลยน่าจะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุในอุโมงค์นะครับแล้วคืนนั้นนะผมลอดอุโมงค์นั้นนะไฟสว่างเชียวสว่างระดับไหนครับสว่างระดับที่ถ้าคุณลูกค้านั่งอยู่ข้างหลังแล้วมองสะท้อนกระจกก็เห็นหน้าผมชัด ผมมองกระจกสะท้อนไปบังเอิญเห็นหน้าคุณลูกค้าแม้จะเป็นหางตาเนี่ยก็ยังเห็นแบบแวบๆที่ชัดนะครับคือไฟเนี่ยมันไม่ได้เห็นแบบสว่างตลอดเวลาแต่ว่ามันเหมือนรถมันเคลื่อนก็จะมีแบบวุบวับวุบวับเล็กน้อยนะครับ ผมก็ จังหวะนั้นนะคือมองกระจกกลางพอดี ก็หางตาเนี่ยเห็น ไม่ได้เห็นชัดเพราะไม่ได้มองตรง กลัวไปสบตาคุณลูกค้าแล้วมันจะดูไม่ดีดูไม่เหมาะสมแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าคุณลูกค้าเหมือนเปื้อนอะไรอะเปื้อนแบบตรงเนี้ยครับแล้วก็เปื้อนตรงเนี้ยครับเปื้อนแบบเปื้อนตรงเนี้ยครับ เราก็เฮ้ยคิดในใจ คือคนเราเห็นมันต้องคิดไม่คิดมันก็แปลกถูกไหมครับมาเที่ยวทำไมหน้ามันเปื้อนๆล่ะ เราก็เลย มองครับตั้งใจแบบมองไปแวบหนึ่งอะ แล้วก็รีบถอนสายตากลับไอ้แวบเดียวนั่นนะครับแล้วด้วยความที่แสงมันมา มันเห็นมันทำให้ผมตกใจมากใช้คำว่าตกใจมากแต่ถามตัวเองว่า เฮ้ย มันใช่เหรอวะมันจริงเหรอ มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันถามซ้ำๆตัวเองตลอดทางที่ขับนะครับสิ่งที่ผมเห็นคืออะไร พอผมมองแวบไป ใบหน้าของคุณลูกค้ามีแผลตรงบริเวณนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อารมณ์อะครับแล้วก็มันเหมือนหน้าแบบ คือเราไม่ได้มองนานนะแต่เราเห็นนะเป็นเหมือนแผลแล้วก็แวบนั้นน่ะความรู้สึกที่มันเข้ามาในโสตประสาทเราคือเหมือนแผลถลอกที่เกิดจากการ รถมอเตอร์ไซค์คว่ำ อะไรประมาณนี้แล้วหน้าแบบอาจจะถูไปกับพื้นนะครับเลยทำให้เกิดเป็นบาดแผล มันก็พ้นอุโมงค์ขึ้นมาข้างหลังก็มืดละ ก็ไม่ได้เห็นอะไรละแล้วเราก็ไม่กล้ามองด้วยแต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความเป็นจริงคืออะไร ก็ขับรถไปจนกระทั่งจะถึง ไอ้จุดที่จะไปส่งคุณลูกค้าเนี่ยครับมันก็จะเป็นซอยเหมือนเดิม เชื่อไหมมันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องนึงผมมักจะส่งคุณลูกค้าเนี่ย ไม่ว่าจะในหมู่บ้าน หรือไม่ว่าจะในซอยอะไรก็ตาม มักจะเจอแบบบ้านหลังสุดท้ายเนี่ย บ่อยมากจนบางทีผมคิดว่าเฮ้ย AI ของ Grab เขาจัดลูกค้าคนสุดท้ายบ้านหลังสุดท้ายมาให้เราตลอดเลยนะแปลกมากอะเวลาไปทีไรหลังสุดท้ายครับพี่ หลังสุดท้ายนะคะ หลังสุดซอยเลยค่ะ ประจำประจำครั้งนี้ไม่ใช่หลังสุดซอย แต่เกือบสุดซอย แต่ว่าบ้านแต่ละหลังนะครับ มันไม่ใช่แบบหมู่บ้านจัดสรรมันเป็นซอยที่แต่ละคนเขาก็ปลูกบ้านของตัวเองเอาไว้ ห่างๆกัน ห่างประมาณไหนเหรอ ห่างประมาณแบบ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านกันไม่สะดวกอะครับ เพราะว่ามันต้องเดินกันไกลพอสมควรแต่ละหลัง เราก็ไปจอดตามหมุดที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านไม่ได้ใหม่ เอาไหม ก็ยอมรับว่าเสียมารยาทหันไปมองอยู่บ้านที่ใช้มาเนิ่นนานหลายสิบปีแล้วนะครับจินตนาการเอาเองก็แล้วกัน ก็เลยบอกกับคุณลูกค้าว่าตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณลูกค้าก็ตอบว่าค่ะ ก็เลยกดดูโอเค ของคุณลูกค้าเป็นเงินสด ผมก็จะถามตาม step ของผมนะครับไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกชำระเป็นเงินสดหรือว่าสแกนครับ คุณลูกค้าก็ตอบว่าเงินสดค่ะ เสร็จปุ๊บ ขออภัยครับระคายคออยู่ตั้งแต่เมื่อคืนละก็พอเสร็จปุ๊บ ผมก็จะหันตัวเอียงนิดนึงเพื่อให้เห็นอากัปกิริยาของคุณลูกค้าเวลาคุณลูกค้าชำระเงินสดเราจะได้ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยยื่นเงินมาให้เราแล้วหรือยังทุกครั้งถ้าคุณลูกค้ายื่นเงินมาแล้วเราก็จะหันไปขอบคุณขอบคุณครับแล้วค่อยรับเงินจะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติคุณลูกค้า แต่ครั้งนี้คือผมมาเปิดไฟหน้าคู่หน้าอยู่แล้วเสมอเพื่อให้คุณลูกค้าเห็นเงินด้วยนะครับ ว่าจะต้องนับแบงค์อะไรให้เราเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้ความตั้งใจของผมมันมีมากกว่านั้น คือยอมรับเลยว่าเสียมารยาทคือผมอยากเห็นหน้าคุณลูกค้าชัดๆว่าตาผมว่ามันฝาดไปเองหรือมันเป็นแสงเงาหรือมันเป็นอะไร ก็เลย ในระหว่างที่คุณลูกค้ากำลังยื่นเงินมาครับผมเห็นแล้วหางตาผมเห็นแล้วว่ายื่นเงินมา ผมก็เลยหันไปตรงๆแบบไม่ถึงกับตรงเพราะมันหันไม่ได้เยอะมากนักหรอกแต่เราก็พยายามหันไปให้เยอะที่สุด เราเอื้อมมือไปสวัสดีก่อนขอบคุณครับแล้วก็เอื้อมมือไปรับจังหวะรับเงิน ผมก็เหมือนกับเหลือกตาขึ้นมา แล้วมองหน้าคุณลูกค้าสบตาครับ วัตถุประสงค์คือเพื่อจะมองใบหน้าของคุณลูกค้าว่า เราตาฝาดไหมพอเงยหน้าแบบมองคุณลูกค้าเงยหน้าจากเงินขึ้นมาครับ เอาจริง ๆ นะผมตกใจสุดขีด ผมใช้คำว่าตกใจแบบชนิดสุดขีด ผมบอกแล้วนะ ผมเป็นคนไม่กลัวผี แต่ผมตกใจผีเนี่ยตกใจมาก พอเห็นปุ๊บผมร้องออกมาแบบดังมากอะเฮ้ยแล้วในหัวมันคิดประมวลผลเร็วมากว่าเฮ้ยชัดขนาดนี้เลยวะปุ๊บไอ้ที่เราตกใจอะครับ ในจังหวะเดียวกันนั้นนะครับ ผีก็ตกใจด้วย อย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าจะมีสองเราก็ คือตอนนั้นตกใจด้วยแล้วเราก็ทำอะไรต่อไปไม่ถูกคือมันอยู่ในอาการแบบเขาเรียก dead air ครับ ดูเหมือนกับว่า ผีอะจะตั้งสติได้ก่อนเรา ผีก็รีบบอกเราเลยว่า พี่คะหนูยังไม่ตาย หนูแต่งหน้ามางานฮาโลวีนแล้วก็พอเรารู้ความจริงปุ๊บเพื่อนๆเคยไหมแบบชนิดที่ว่า เวลาเหมือนถูกใครแกล้งอันนี้เขาไม่ได้แกล้งเรานะครับคุณลูกค้าไม่ได้แกล้งเรานะแต่เพื่อนๆเคยไหมว่าเวลาเหมือนถูกใครแกล้งอะ แล้วพอเราหายตกใจแล้วเราจะโกรธนะครับ จังหวะนั้นนะผมก็อารมณ์นั้นเลยคือไม่ได้โกรธนะแต่มันเป็นความรู้สึกอะไรบอกไม่ถูกอะพอคุณลูกค้าบอกว่าแต่งหน้ามาวันงานวันฮาโลวีน ผมก็แบบหลุดออกมาเลยแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห แต่งเสมือน คือหน้าเป็นแผลครับเป็นแต่งมาเป็นแผลโอ้โหแบบ แต่อันเนี้ยมันทำให้เราตกใจซ้อนเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ คืออะไรเพื่อนๆจำได้ไหมตอนที่ผมขับรถไปรับเนี่ย ผมเห็นยืนอยู่3คน ไม่ใช่2นะครับ ผมก็เลย ถามกับคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าครับคุณลูกค้า มา2เหรอครับ เขาบอกใช่ค่ะมา2ค่ะ ใจหายแล้วเราคิดในคือมันเร็วมากอะมันเร็วมากนะความคิดคนเราเนี่ยคือโอ้โห เราสุดท้ายเราก็โดนหลอกจริงๆเว้ย อันนี้แต่งหน้าแต่กลายเป็นว่าไอ้ที่เราเห็นผีจริงๆอะมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ที่หน้าเลย มันคือเราเห็นสิ่งที่เรา ไม่ใช่คนเนี่ยตั้งแต่ตอนเราไปรับแล้ว เราก็เลยบอกกับคุณลูกค้าตรงๆว่า คุณลูกค้าครับ ขออนุญาตนะครับ ตอนที่ผมไปรับคุณลูกค้าเนี่ยคือเรื่องจริงเลยนะครับ ผมเห็นคุณลูกค้ายืนอยู่กัน3คนไม่ใช่2คนนะครับ คุณลูกค้าก็ตอบเรากลับมาทันทีเลยว่า ใช่ค่ะยืนอยู่3คนค่ะอีกคนนึงเขาไม่ได้ขึ้นมาด้วยค่ะเขามาส่ง เจอแบบนี้บ่อยๆเอาจริง ไม่กลัวผีก็จริงแต่ตกใจผีบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ ครับ เนี่ยครับ คืออยากจะบอกแค่ว่า เรื่องที่ผมมาเล่าอ่ะไม่ใช่เรื่องแต่ง ผมพูดแค่นี้แล้วกัน ส่วนท่านใดเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อ ก็ฟังเอาสนุกเอาบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะครับ มีบางท่านบอกว่า ยุคนี้ยุคไหนแล้วน้องเอ้ยไม่เนียน ผีอะไรใช้โทรศัพท์มือถือ ผีอะไรเรียกแอปพลิเคชัน อย่างที่บอกครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไรครับแล้วก็ไม่ได้บอกให้ใครเชื่อด้วยนะบอกได้แค่ว่าผมเจอมาแบบนี้จริงๆจึงเอามาเล่า นะครับจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวผมจะมาทยอยเล่าแต่ผมขอเรียบเรียงก่อนไม่ใช่แต่งนะครับ เรียบเรียงก่อนให้เวลามาเล่าแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องเฮ้ยขาดตรงนู้นลืมตรงนี้ มันจะได้ไหลลื่นไปทีเดียวให้จบครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านที่ติดตามช่องกฤษกายเทียมผู้ชายป้ายเหลือง ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์ถ้าชอบกดปักหมุดถ้าชอบและแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆกำลังใจครับ ผมจะเอาเรื่องเนี่ยทั้งที่เป็นประโยชน์แล้วก็เรื่องทั้งที่เป็นเรื่องหลอนเนี่ยมา ค่อยๆทยอยมาเล่านะครับ ขอบุญรักษาขอเทวดาคุ้มครองคิดหวังสิ่งใดสมดังความปรารถนาทุกประการครับ โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ